สวัสดีครับ thirty Day Get Start Challenge นะครับ วันที่ สิบหก กันแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทำท่า Superman Pull กันนะครับผม ท่านี้มันเป็นยังไงนะฮะ อาจจะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังของเรานะครับ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางด้วยนะครับ วิธีการทำนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวให้เรานะครับ เริ่มจากนอนคว่ำลงนะครับผม กับพื้นหรือว่าเสื่อของเรานะฮะ อ่า กางแขนกางขาของเรานะครับ ไปข้างหน้าแบบนี้เหมือนเรากำลังบินอยู่บนท้องฟ้านะฮะ จากนั้นนะครับให้เราทำการออกแรงเกร็งสะโพก เกร็งหลัง เกร็งหัวไหล่นะครับผม ยกตัวขึ้นมาแบบนี้นะฮะ อ่า จากนั้นนะครับก็ให้เรานะฮะทำการดึงข้อศอกแทงลงมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ฮึบยืดแขนตรง แล้วก็กลับลงมาที่เดิมนะครับ จากนั้นทำซ้ำใหม่ฮึบเกร็งตัวขึ้นมา แทงศอกนะครับ ยืดแขนตรง แล้วก็ลงมานะฮะ จังหวะขึ้นนะครับ ให้เราทำการหายใจออก ลงหายใจเข้านะครับ ทำซ้ำใหม่นะครับ เกร็งหลังขึ้นมา ดึงข้อศอกแบบนี้นะฮะ ยืดแขนตรง แล้วก็กลับลงมาที่เดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นท่า Superman Pull นะครับผม ทุกคนก็ลองทำกันดูนะครับ